สวัสดีครับวันนี้พ่อครัวแมวครับมาจัดบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่วัดธรรมมงคล งานทำบุญครบรอบที่วัดธรรมมงคล อาหารบุฟเฟ่ต์35 ท่านมีอะไรบ้างยังไงบ้างใครอยากรู้ตามไปดูกันเลย
งานนี้ครับลูกค้าสั่งชุดอาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่กับพ่อครัวแมว เพื่อไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษ อาหารสุดอร่อยแบบนี้ ผมและทีมงานไปจัดถวายพระให้แบบฉันวงสองวงครับ แบบนี้เลยครับ และเจ้าภาพก็สามารถนำอาหารมาเสริมได้อีกตามต้องการเลยครับ พระสวดเสร็จยกประเคนได้เลย แขกและญาติพี่น้องได้ทานอาหารอร่อยๆ จบงานแบบสบายๆ ไม่ต้องมาล้างถ้วยจานเอง ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อเตรียมอาหารถวายพระเอง แถมยังสบายกระเป๋าอีกด้วยครับ พ่อครัวแมวใจดีบริการให้ฟรี คิดแต่ค่าอาหารเท่านั้นท่านละ 210 บาท บอกเลยว่าคุ้มเกินเบอร์ และบริการดีๆแบบนี้ ราคาประหยัดแบบนี้ทำให้เรายืนหนึ่งครับ ลูกค้าไว้วางใจรีวิวให้เราเยอะที่สุดบนเพจ Facebook โดยไม่ต้องลงโฆษณา และมีผู้ติดตามมากที่สุดบนช่อง YouTube ของธุรกิจจัดเลี้ยงนอกสถานที่โดยไม่ต้องลงโฆษณาอีกด้วยครับ คิวจองแน่นทั้งปีต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อกับผมพ่อครัวแมวได้โดยตรงไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ โทรมาปรึกษาได้ฟรีครับ ที่เบอร์โทร 0861144468 หรือแอดไลน์มาที่ ID Line @chefmeaw ค้นหาพ่อครัวแมวได้จาก YouTube TikTok ได้เลยครับ @chefmeaw จัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้